ถ้าใครยังไม่เคยลองนะรุ่นนี้คือของดีราคาหลักร้อยที่ตัดเสียงดีแบบเกินคาดเลย พี่ๆคนทำงานเสียงดังจะรู้เลย เสียงเครื่องจักรเสียงรถ10ล้อ เสียงลมเข้าตลอดแต่Kawa K30 ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนโคตรดีปลายสายได้ยินเสียงพูดเราชัดไม่หลุดไม่ซ่า คุยงานรัวๆทั้งวันปลายสายไม่เคยบ่นว่าเสียงดังเลย ที่ชอบอีกอย่างคือแบตอึดมากอึดจริงแบบ 24 ชั่วโมงทำงานโรงงานอยู่กะเช้าจนถึงกะดึกใช้ตัวเดียวเอาอยู่ แล้วมันมีปุ่มปิดไมค์ตรงหูฟังด้วยนะ เวลาใครเรียกหรือจะพักก่อนไม่ต้องล้วงหาโทรศัพท์แค่กดปุ๊บไมค์ปิดทันทีสะดวกมากๆ พี่ๆในโรงงานชอบมากอันนี้ แบรนด์Kawa เขาทำหูฟังสำหรับคนทำงานเสียงดังมาอยู่แล้ว มันเลยตอบโจทย์คนขับรถบรรทุกคนทำงานโรงงานแบบเต็มๆทั้งตัดเสียงทั้งแบตอึดทั้งไมค์คมชัดราคาหลักร้อยคุณภาพมันดีแบบไม่น่าเชื่อ ถ้ายังไม่เคยลองแนะนำเลย Kawa K3 คุยงานชัดไม่หลุดไม่ต้องชาร์จทั้งวัน พี่ๆใช้งานเสียงดังอยู่ ตัวนี้คือตัวเดียวจบจริง ๆ เลยกดลิงก์ตะกร้าซ้ายมือได้เลย